สวัสดีครับ วันนี้พบกับเราอีกแล้วนะครับผมที่ช่อง TEMCO-AP Channel นะครับ และวันนี้พบกับรายการข่าวสั้นเรื่องดังประจำสัปดาห์นะครับสำหรับวันนี้นะฮะเราจะมีข่าวที่น่าสนใจมากๆ มาประกาศให้ทุกคนฟังกันนะครับ หัวข้อข่าวคือ ราชกิจจาประกาศห้ามนำเสนอข้อมูลทำให้ประชาชนหวาดกลัว ไอลอว์ชี้แม้เป็นความจริงก็ผิด ในวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา ราชกิจจานุเบกษาได้ประกาศข้อกำหนดออกตามความในมาตรา เก้า แห่งราชกำหนด การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ฉบับที่ ยี่สิบเจ็ด ตามที่ได้มีประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักรตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบสาม และต่อมาได้ขยายระยะเวลาการบังคับใช้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินดังกล่าวออกไปเป็นครั้งที่ สิบสอง จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ลงนามประกาศใช้โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นต้นไป ในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นวันแรกของการบังคับใช้ข้อกำหนดดังกล่าว โดยข้อกำหนดในราชกิจจานุเบกษา มีทั้งสิ้น สิบสอง ข้อ ซึ่งรายละเอียดในข้อ สิบเอ็ด มีดังนี้ มาตรการเพื่อมิให้มีการบิดเบือนข้อมูลข่าวสาร อันทำให้เกิดความเข้าใจผิดในสถานการณ์ฉุกเฉิน การข่าวหรือการกระทำให้แพร่หลายซึ่งหนังสือ สิ่งพิมพ์ หรือสื่ออื่นใดที่มีข้อความอันอาจทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัว หรือเจตนาบิดเบือนข้อมูลข่าวสารทำให้เกิดความเข้าใจผิดในสถานการณ์ฉุกเฉิน จนกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ หรือความสงบเรียบร้อย หรือศีลธรรมอันดีของประชาชน ทั่วราชอาณาจักรนั้นเป็นความผิดตามมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อย่างไรก็ตาม ไอลอว์ได้ตั้งข้อสังเกตว่าข้อกำหนดฉบับล่าสุดนี้มีการปรับเปลี่ยนข้อความให้สั้นลง ทำให้ข้อความอันอาจทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัว หรือหมายรวมไปถึงข้อความที่เป็นความจริง หรือความเท็จก็ได้ โดยไอลอว์ระบุว่า ข้อกำหนดฉบับที่หนึ่งเคยเขียนข้อห้ามเรื่องการเสนอข้อมูลข่าวสารไว้ในข้อ หก ดังนี้ ข้อ หก การเสนอข่าวห้ามการเสนอข่าวหรือทำให้แพร่หลายทางสื่อต่างๆ ซึ่งมีความหมายหรือข่าวสารเกี่ยวกับสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า อันไม่เป็นความจริง และอาจทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัว หรือเจตนาบิดเบือนข้อมูลข่าวสารดังกล่าว อันทำให้เกิดความเข้าใจผิดในสถานการณ์ฉุกเฉิน จนกระทบต่อการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย หรือศีลธรรมอันดีของประชาชน ในกรณีเช่นนี้ ให้เจ้าหน้าที่เตือนให้ระงับหรือสั่งให้แก้ไขข่าว หรือหากเป็นกรณีที่ผลกระทบรุนแรง ให้ดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พศ สอง พันห้าร้อยห้าสิบ หรือพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีข้อสังเกตว่าการเขียนข้อห้ามในข้อกำหนดที่ ยี่สิบเจ็ด มีลักษณะสั้นลงกว่าฉบับที่หนึ่ง โดยมีข้อแตกต่างกันที่สำคัญ สาม ประการดังนี้ หนึ่ง ข้อความที่ทำให้ประชาชนหวาดกลัวรวมทั้งเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริง ตามข้อกำหนดฉบับที่หนึ่ง การเผยแพร่ข้อความที่ทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัว จะเป็นความผิดต่อเมื่อเป็นข้อความหรือข่าวสารเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ไม่เป็นความจริงเท่านั้น แต่ตามข้อกำหนดฉบับที่ ยี่สิบเจ็ด เอาผิดข้อความอันอาจทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัว โดยตัดองค์ประกอบที่เคยเขียนว่าไม่เป็นความจริงออก ทำให้เห็นเจตนารมณ์ของผู้เขียนข้อกำหนดที่ ยี่สิบเจ็ด ว่าอาจต้องการเอาผิดกับข้อความที่ทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัว ทั้งที่เป็นความจริงและไม่เป็นความจริง สอง เพิ่มเรื่องกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ ตามข้อกำหนดฉบับที่หนึ่ง ห้ามการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารอันทำให้เกิดความเข้าใจผิด จนกระทบต่อการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน ซึ่งเป็นข้อห้ามที่กว้างขวางมากอยู่แล้ว และใช้มาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาโดยไม่ปรากฏข้อเท็จจริงหรือคำอธิบายว่ามีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารแบบใดที่ส่งผลเสียจนต้องขยายองค์ประกอบความผิดให้กว้างออก เพราะในข้อกำหนด ยี่สิบเจ็ด ขยายให้ไปห้ามบิดเบือนข้อมูลข่าวสารอันทำให้เกิดความเข้าใจผิดจนกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ แสดงให้เห็นถึงเจตนารมณ์ของผู้เขียนข้อกำหนดฉบับ ยี่สิบเจ็ด ว่าให้เอาผิดการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารได้หลากหลายมากขึ้น สาม ไม่ต้องตักเตือนให้แก้ไขก่อน ตามข้อกำหนดฉบับที่หนึ่ง หากเจ้าหน้าที่พบการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่อาจเป็นความผิด ให้เตือนให้ระงับ หรือสั่งให้แก้ไขข่าวก่อนได้ โดยไม่ต้องดำเนินคดี หรือหากเป็นกรณีที่มีผลกระทบรุนแรง จึงให้ดำเนินคดี ทั้งตามพรบคอมพิวเตอร์ และตามพรบฉุกเฉิน แต่ข้อกำหนดฉบับ ยี่สิบเจ็ด ตัดเนื้อหาส่วนที่ทำให้เจ้าหน้าที่เตือนออก แม้ว่าข้อกำหนดฉบับที่ ยี่สิบเจ็ด จะตัดข้อความที่ให้ดำเนินคดีตามพรบคอมพิวเตอร์ออกด้วยแล้ว แต่การตัดสินใจดำเนินคดีตามกฎหมายใดก็เป็นดุลพินิจของพนักงานสอบสวนอยู่แล้ว หากเห็นว่าการกระทำใดเข้าข่ายความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ด้วยก็ยังสามารถดำเนินคดีได้อยู่ดี ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะ ตอนนี้ประเทศเราเข้าใกล้ประเทศจีนเข้าไปทุกวันแล้วนะฮะ ตอนนี้ชักเริ่มจะมีกฎควบคุมการให้ข้อมูลด้วยแล้วนะฮะเนี่ย ไม่นานคงได้สร้าง Search Engine ของไทยขึ้นมาแล้วมั้งครับเนี่ย <laughs> เอาละครับผมสำหรับใครที่ฟังอยู่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง TEMCO-AP Channel ให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ